สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่อง งานไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกัน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปด้วยนะคะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนไฟฟ้าสำคัญขนาดไหนกันนะ โฮล่าลิปดามาแล้ว
อ่าเข้ามาก่อนสิลิปดา
สวัสดีจ้าลิปดา
สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้ขอรบกวนด้วยนะคะ
อ้าวฝนตกนี่นา
จริงด้วย งั้นเรามาเล่นเกมกันเถอะ
ได้เลย
ว้า
ว้า
ยเฮ้ย ตกใจหมดเลยอะที่แท้ก็ไฟฟ้าดับนี่เอง
รออีกสักพักไฟฟ้าก็น่าจะมานะ
โหยรอนานแล้วนะ เมื่อไหร่ไฟฟ้าจะมาสักทีล่ะ
นั่นสิไม่มีไฟฟ้าแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ลิปดาโพล่า ถ้าทางว่าสายไฟของที่บ้านจะมีปัญหานิดหน่อยนะ คงต้องให้ลุงเคนมาดูพรุ่งนี้
เอ้าแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
ถ้ายังไงวันนี้ทั้งคู่ก็เข้านอนก่อนก็แล้วกันนะ
โถ่เอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ
เอานะ นอนเร็วๆ จะได้โตไวๆ
ครับ
ค่ะ
ดรวีครับ ผมซ่อมสายไฟให้แล้วนะครับ น่าจะใช้ได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับ ลุงเคน
เฮ้ยไฟฟ้ามาแล้วเก่งจังเลยนะคะลุงเคน
เย้ไฟมาแล้ว
แป๊บเดียวก็ซ่อมเสร็จแล้ว
แหม่ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว ฝีมือลุงเคนสักอย่าง
พอไม่มีไฟฟ้าเนี่ยลำบากเลยนะครับ
อย่างนี้เราน่าจะทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไว้ใช้เองนะคะ จะได้ไม่ลำบากเวลาไฟดับอีกอะค่ะ
นั่นสิลิปดาลุงเคนรู้วิธีทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไหมครับ
แน่นอน ระดับลุงเคนก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะสิ ว่าแต่เออลิปดาโพล่ารู้กันหรือเปล่าว่าไฟฟ้าน่ะผลิตขึ้นมาได้ยังไง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไฟฟ้าน่ะสร้างขึ้นมาจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เรียกว่าไดนาโม ซึ่งประกอบด้วยอุปกรณ์สำคัญ คือแท่งแม่เหล็กและขดลวดทองแดง โดยการเคลื่อนที่ของขดลวดและแม่เหล็ก มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กบนขดลวดทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าบนขดลวดนั่นเอง
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เอาละรู้หลักการกันแล้วใช่ไหมคราวนี้เราก็ลองมาทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากันดูดีไหม
เย้
เอาเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนมันก็จะมีแม่เหล็กกับขดลวดทองแดงที่ขาดไม่ได้แล้วก็อุปกรณ์การทำให้ขดลวดหมุนพวกเฟืองหมุนแล้วก็เตรียมหลอดไฟเพื่อตรวจดูว่ามีไฟฟ้าเกิดขึ้นหรือเปล่า เริ่มจากการนำขดลวดสองชุดมาติดยึดไว้ให้แน่นกับฐานแล้วก็ต่อสายจากขดลวดไปที่หลอดไฟ แล้วก็นำแม่เหล็กที่ติดอุปกรณ์ช่วยในการหมุนมาติดที่ระหว่างขดลวดแม่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเอาละทีนี้เราก็หมุนแม่เหล็กที่อยู่ระหว่างขดลวดทองแดงเร็วๆเห็นไหมว่าหลอดไฟติดแล้วแสดงว่าเกิดไฟฟ้าขึ้นแล้วยังไงล่ะ
โอ้โห ดี ไอ วาย ง่ายนิดเดียว
เหนื่อยเหนื่อยจังเลยอ่ะแค่ผลิตไฟฟ้าให้หลอดไฟดวงเดียวยังเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิแล้วปกติเขาผลิตไฟฟ้ากันยังไงนะถึงจะพอ
เพราะปกติไฟฟ้าจะผลิตจากโรงไฟฟ้าที่มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่มากนะสิและไม่ได้ใช้แรงงานคนในการผลิตหรอกนะ
แล้วใช้อะไรล่ะคะคุณลุง
ก็ใช้พลังงานจากธรรมชาติในการทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานยังไงล่ะ
พลังงานจากธรรมชาติยังไงเหรอครับคุณพ่อ
ก็ใช้พลังงานจากธรรมชาติในการเคลื่อนที่อุปกรณ์เหมือนที่ลิปดากับโพล่าทำยังไงล่ะ โดยพลังงานจากธรรมชาติเราจะแบ่งเป็นสองประเภทคือพลังงานหมุนเวียนที่ไม่มีวันหมดอย่างพลังงานจากน้ำลมหรือแสงอาทิตย์กับพลังงานที่มีจำกัดแล้วใช้ไปหมดอย่างพลังงานจากถ่านหินก๊าซธรรมชาติและน้ำมันซึ่งการที่จะผลิตไฟฟ้าให้มากพอกับความต้องการเราต้องใช้พลังงานที่มีจำกัดซึ่งสามารถให้พลังงานได้ในปริมาณที่มากกว่าพลังงานจำพวกหมุนเวียน ลิปดาโพล่าคงรู้แล้วนะว่าไฟฟ้ามีความสำคัญและผลิตขึ้นอย่างลำบากแค่ไหน เพราะฉะนั้นต้องรู้จักประหยัดพลังงานไฟฟ้าด้วยนะรู้ไหม
ครับ
งั้นลิปดากับโพล่าลองไปหาวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้ามาให้ดูกันหน่อยสิใครหาได้มากกว่าเดี๋ยวพ่อจะมีรางวัลให้นะ
เย้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้เห็นความสำคัญของไฟฟ้าและความลำบากในการผลิตไฟฟ้ากันแล้วใช่ไหมครับ ในปัจจุบันไฟฟ้ามีความสำคัญมากเพราะรอบตัวเราเต็มไปด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบอื่นอย่างที่เราต้องการอย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนเช่นหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำหรือเตารีด เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่ามอเตอร์ เช่น พัดลม เครื่องปั่นผลไม้ หรือเครื่องซักผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานกลและพลังงานความร้อนไปพร้อมๆกัน เช่น ไดร์เป่าผม เครื่องปรับอากาศ เครื่องดูดฝุ่น หรือตู้เย็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้แสงสว่าง เช่น หลอดไฟประเภทต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้พลังงานเสียงและภาพ โดยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนประกอบ เปลี่ยนสัญญาณทางไฟฟ้าและสัญญาณทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นเสียงและภาพ เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือวิทยุ เพราะไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญ เราจึงต้องรู้จักใช้อย่างประหยัดรู้คุณค่านะครับ ลองมาดูกันไหมครับ ว่าลิปดากับโพล่ามีวิธีประหยัดพลังงานกันยังไงบ้าง แล้วทุกคนล่ะครับ มีวิธีประหยัดพลังงานไฟฟ้ากันยังไงบ้าง ลองไปหากันดูนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ